ยามใดสิเซาไข้น้อพี่เหลา ยามใดสิเซาไข้น้อจ้าพี่เหลา อันนี้คือเป็นโพสต์ของอีหล่าน้อยนะคะ มีภาพตรงนี้ด้วย แต่หน้าตาสดใส แต่เสียงยังขึ้นดังอยู่ บ้านเฮาเอิ้นว่าเสียงยังแหมบอยู่ เสียงยังแหบๆ ขึ้นดังหมายถึงยังไข้หวัดอยู่บ่เซา สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ เอฟซีของหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร เอฟซีของอีหล่าน้อย อ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหค เอฟซีของคุณย่ากะมาแล้ว jo2 Official และสนับสนุนโดย
ผลิตภัณฑ์ยางรัดผมบิลินดา นุ่ม สีหวาน ไม่ล้างผม สนใจติดต่อลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
หายหน้าหายตาไปหลายวันนะคะ โทรศัพท์ทำพิษอีกแล้วคุณย่า <laughs> โทรศัพท์ข้อมูลเต็ม ข้อมูลในซิมเต็ม แก้ไขยากแฮงพี่น้องค่ะ ยิ่งเก่ายิ่งแก้ยาก ยิ่งอยู่กับคนแก่อย่างคุณย่านี่แฮ่งแก้ยากไปคักใหญ่เลย กะกลับขึ้นมาอีกแล้วค่ะ สำหรับคุณย่า แต่ยังคอยติดตามการเคลื่อนไหวของอีหล่าอยู่เสมอๆ น้องก็ได้มีอาการของความเสียงแหบ จนได้เอาน้องวิตาขึ้นไปหลายครั้งหลายคราวแล้วนะคะพี่น้องคะ ตอนนี้ก็ยัง น้องก็ยังโพสต์อยู่ว่าน้องบ่ทันได้เซาไข้ น่าจะไข้อ่อนๆ แต่ด้วยความเป็นอ๊ะอาย แต่ก็ยังมีความร่าเริงสดใสอยู่ ถ้าบ่ล้มหมอนนอนเสื่ออีหล่าน้อยก็ยังสดใสอยู่ แต่เสียงก็ยังออกอาการให้เห็นทุกคู่ทุกคนนะคะ ทุกคน เสียงยังเฮ็ดให้เห็นอยู่ทุกมื้อ ยังไม่หายขาดสักที สาเหตุเพราะอิหยังจั่งบ่เซาไข้จักเทื่อ ครั้งนี้เอฟซีเห็นดีเห็นงามไปทางเดียวกัน ว่าอีหล่าเป็นหยังจั่งบ่เซาไข้ เหตุผลเดียว เหตุผลสำคัญคือ ลุงโต้งออกมาเป็นคนแรกเลยค่ะพี่น้องค่ะ ลุงโต้งบอกว่าจั่งใด เดี๋ยวคุณย่าสิให้อ่านคำของลุงโต้ง คำคอมเมนต์ของลุงโต้งนะคะ ลุงโต้งออกมาเป็นคนแรกๆ เลยค่ะ กับพี่เหลาบ่ยอมนอนพักผ่อน กินแต่น้ำเย็นน้ำแข็งเนาะครับพี่เหลา มันสิหายจั่งใดพี่เหลา อีหล่าน้อยก็เข้ามาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ของลุงโต้งว่าแฮ่ๆ อันนี้คือยอมรับค่ะพี่น้องค่ะ และอีก คือไปเสียงเดียวกันเลย เอฟซีแม่ๆ ไปทางเดียวกันเลยว่า น้องพักผ่อนหน่อย ด้วยความเป็นเด็กแหละ ด้วยความเอเนจีเยอะ พลังงานน้องเยอะ อันนี้ก็มีเอฟซีอีกคนหนึ่งนะคะ บอกพักผ่อนให้เต็มที่ งดน้ำเย็นนะคะ มื้อนั้นที่คุณย่าไปนี่ไปก็เห็นน้องดูดน้ำเย็นอยู่ น้ำเย็นนี่น่าสิเป็นอีหยังที่ยากที่สิงดจากอีหล่าน้อยกับอีหล่าน้อย ทุกคนเห็นอีหล่าน้อยดื่มน้ำเย็นทุกวันนะคะ อันนี้ก็มีอีกอันหนึ่งค่ะ หนูต้องงดน้ำแข็ง ขนมกรุบกรอบที่กินแล้วคอแห้ง เป็นนานมันจะเรื้อรังรักษายาก อย่าเบื่อที่คนคอยสอนเขารักหนูกันนะคะ อ๊ะอายต้องทำเพื่อตัวเองนะคะ อดเอาอีก 2 วันก็หาย วันนี้ฟังเสียงอีหล่าดีขึ้นมาก ย่ารอฟังเสียงใสๆ ของหนูกลับมาอยู่นะคะ แล้วก็หลายๆ คนก็บอกว่าหายไวๆ นะคะ คนเก่ง แต่ส่วนมากสิมีคอมเมนต์แบบนี้มา หายไวๆ นะ ดูแลสุขภาพนะคะ งดน้ำเย็นน้ำแข็ง ถ้าไม่งดก็ไม่หายละลูก ถ้าไม่งดก็ไม่หายละค่ะลูกจ๋า อีกหน่อยเสียงหนูก็จะไม่มีเสียง จะเป็นแบบนี้ไปตลอด หนูต้องรักษาหวัดให้หาย หนูมีอาชีพในการใช้เสียงต้องระวังค่ะ ต้องรักษาเสียงให้ดี อย่ากินตามใจตัวเองนะคะ คนเก่งอดทน ถ้าหายแล้วค่อยกิน ด้วยรักและห่วงใยจ้า อีโมจิรูปหัวใจ พี่น้องคะ หลายคนเป็นห่วงอีหล่าคือการกินน้ำแข็ง อันนี้ก็อีกอันนึงนะคะ ทั้งน้ำแข็งทั้งของทอดอบกรอบแสลงทั้งนั้นจะหายได้อย่างไรอีหล่าเอ้ย ต้องงดให้ได้ ไม่ใช่ดีขึ้นก็กิน ผู้ใหญ่ต้องดูแล ต้องบอกด้วยค่ะ สงสารอีหล่า เวลาไม่สบายมันทรมานนะคะ หลายคนสิบอกว่าพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ คนสวย อันนี้ก็มีอีกนะคะ อันนี้ก็ FC ที่ติดตาม ติดสอยห้อยตามอีหล่าอยู่ตลอด ห้ามดื่มน้ำเย็น งดทานของทอดทุกชนิดและพักผ่อนเยอะๆ เดี๋ยวก็หายจ้า เด็กดื้อของพ่อจ๋า ค่อนข้างจะดื้อไหมเรื่องการดื่มน้ำเย็น หนูต้อง อันนี้คุณย่าก็อยากเว้าอีกคือกันว่า การที่จะมีเสียงอย่างเงี้ยไปนานๆ เดี๋ยวมันสิเป็น มันสิเรื้อรัง มันสิเป็นเสียงแบบนี้ เพราะว่าเป็นคนที่ต้องใช้เสียงทุกวัน ถ้าหนูปฏิบัติไม่ได้ ถ้ามันเป็นแบบเนี้ย มันสิมีปัญหาต่อเสียงของอีหล่า อย่าประมาทนะลูก ห้ามประมาท เสียงนี้ต้องรักษาให้หายขาด มันเป็นมาเป็นอาทิตย์แล้วเด้พี่น้อง รู้สึกจะเป็นอาทิตย์แล้วที่อีหล่ายังเสียงเป็นแบบนี้อยู่ อีหล่าต้องฝากแม่ๆ ที่อยู่ข้างๆ ด้วยนะคะ ถือกระติกน้ำอุ่นให้อีหล่า อย่าให้อีหล่าดื่มน้ำเย็นบนโต๊ะอาหารนี่ คุณย่ายังเห็นอยู่ เวลาน้องไปกินอาหารกับผู้ใหญ่ น้องก็ยังมีแก้วน้ำแข็งอยู่ FC หลายๆ คนก็สิบอกว่า เอ้า ยังกินน้ำแข็งอยู่ ยังมีแก้วน้ำแข็งอยู่ น้ำเย็น มองออกนะคะว่าเป็นแก้วน้ำเย็น เพราะมันสิมีไอเกาะอยู่ข้างๆ แก้วเนาะ หนูต้องงดให้เด็ดขาดเลยนะลูก ไม่งั้นมันจะมีปัญหากับการใช้เสียง ใหญ่ขึ้นมามันสิเป็นเสียงที่แบบเนี้ย เสียงหนูจะไม่ มันสิอักเสบทั้งอันนี้ ผู้ใดก็เว้าเบิด หลายคนบอกแม่ต้องไปหาหมอ หมอก็จะบอกว่าห้ามดื่มน้ำเย็น ต้องเชื่อฟังนะคะอีลูก ต้องเชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่ ฝากบอกย่าข้างๆด้วยนะคะ ไม่ว่าเป็นคนไหนดูแล ทุกคนที่ดูแลอีหล่า ที่เห็นอีหล่าดื่มน้ำเย็นต้องหยุดทันที ต้องฝืนใจน้อง ต้องขัดใจน้องแน่จักหน่อยนะคะ อย่าตามใจน้องทุกอย่าง ทุกอย่างเพิ่นบ่นี่หรอก แต่เรื่องกินโอเคเลย รู้ว่าน้องเหนื่อย น้องต้องเติมพลัง อีหล่าก็น้อยแหละ จะไม่มีอะไรที่น้องก็เฮ็ดงานทุกมื้อก็เข้าใจอยู่ แต่อดเอา อดทนเอาจักหน่อย แล้วก็ของทอดกรุบกรอบ ของขนมที่เป็นถุงๆ หรือไม่ก็ของทอดทุกอย่าง น้ำมันนี่มันสิ คือถ้าใช้เสียงนะ ทุกคนเขาเจ้าสิคลำแท้เด้ คุณย่าเห็นเขาเจ้าสิคลำแฮง หนูต้องคลำไว้ก่อน บ้านเฮาคลำเอิ้นว่าอด บ่กิน มันแสลง ของแสลงกับเสียง หนูต้องอดทนนะลูก ฝากยาวๆไปบอกผู้ปกครองน้องด้วย ผู้ดูแลน้องด้วยนะคะ ทุกคนเป็นห่วงอีหล่าแฮงคัก ทุกคนที่คอมเมนต์มาเสียงเดียวกันเบิด ต้องพักผ่อนให้เพียงพอแล้วงดดื่มน้ำเย็น น้ำแข็ง แล้วก็ของทอดทุกชนิด อันนี้มันเป็นสำคัญสำหรับศิลปินที่ใช้เสียงแฮง ฝากยาวๆด้วย ด้วยความห่วงใยจากเอฟซีทุกคน พร้อมทั้งคุณย่าด้วย ออกมาพร้อมกับความเป็นห่วงเป็นใย แต่อย่างอื่นอีหล่าดีเบิดแล้วลูก ความสดชื่นอะไรหนูก็ยังมีอยู่ แต่อย่าทรมานเจ้าของไปหลายกว่านี้ หนูต้องหายให้มันเด็ดขาดนะคะ คลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะ สวัสดีค่ะ